เมื่อสัตว์ตัวป่วนต้องช่วยแก้ปัญหาให้เด็กๆ เรื่องราวจะเป็นยังไงวันนี้ Slot Movie ขอเสนอเรื่อง Leo ถ้าพร้อมแล้วไปดูกัน เริ่มต้นเรื่องเปิดมาที่โรงเรียนประถมศึกษาฟอร์ดไมเออร์ ที่วันนี้เป็นวันเปิดภาคเรียนวันแรกของเด็กๆชั้นประถมแล้วก็ชั้นอนุบาลด้วย ดูเหมือนว่าเด็กอนุบาลโรงเรียนนี้จะดื้อใช่เล่นเลยนะเนี่ย ตัดภาพมาที่เจ้าเต่าสควอตเทิลกับเจ้ากิ้งก่า Leo ทั้งสองเป็นเพื่อนซี้กัน และเป็นสัตว์เลี้ยงที่อยู่ประจำห้องเรียนของชั้นประถม ห้าซี ที่มีครูซาลีนาดเป็นผู้ดูแลครับ ซึ่งเวลาเปิดภาคเรียนใหม่ทีไรทั้งสองตัวก็จะปวดหัวทุกที เพราะเจอแต่พวกเด็กๆขี้ดื้อขี้มึนกันทั้งนั้น เด็กๆเข้ามาในห้องก็ทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่จะได้สนิทสนมกันไว้ คุณครูซาลีนาดก็ได้แนะนำให้เด็กๆรู้จักกับสัตว์เลี้ยงของห้องนี้ ทั้งสองตัวมีชื่อว่าลีโอนาร์ดและสควอเทิลทำความรู้จักกันไว้นะจ๊ะจากนั้นครูก็บอกกับเด็กๆว่าถ้าเทอมนี้ใครทำดีที่สุดในห้องก็จะได้รับรางวัล และก่อนจะจบปีการศึกษานี้ พวกเขาต้องไปแข่งทักษะวิชาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นศิลปะวิทยาศาสตร์และประวัติศาสตร์ ถ้าชนะจะได้ไปเที่ยวที่เมจิกแลนด์พาร์คทั้งวันไปเลย เด็กๆได้ยินแบบนั้นก็พากันตื่นเต้นดีใจกันมากๆระหว่างนั้นเจ้าสควอเทิลกับ Leo ก็สังเกตเห็นว่าครูซาลีนาเนี่ย เธอท้องหรือเปล่านะ ทำไมท้องถึงดูใหญ่ๆแบบนั้นล่ะนั่นไงอ่ะพูดยังไม่ทันขาดคำ เป็นอย่างที่คิดไว้จริงๆด้วย ดูเหมือนว่าครูซาลีนาจะแพ้ท้องซะแล้วสิครับ ในวันต่อมาเหล่าบรรดาผู้ปกครองก็เดินทางมาที่โรงเรียนเพื่อมาวันประถมนิเทศ จะได้รู้ว่าสิ่งที่ลูกๆต้องเรียนมีอะไรบ้าง ทำกิจกรรมอะไรบ้าง จากนั้นผู้อำนวยการก็ได้มาแจ้งกับผู้ปกครองว่าหลังจากช่วงนี้ไป ครูซาลีนาที่เป็นครูประจำชั้นของห้องนี้ จะขอตัวไปพักผ่อนร่างกายจนกว่าเธอจะคลอดลูกเสร็จครับ ผู้ปกครองได้ยินแบบนั้นนะก็ตกใจ เพราะไม่อยากได้ครูประจำชั้นคนใหม่ที่จะมาแทนครูซาลีนาและคิดว่าลูกๆของพวกเขาก็ต้องเสียใจมากแน่ๆ ก็เลยส่งข้อความไปบอกให้ลูกๆเนี่ยได้รู้ว่าเทอมนี้พวกเขาจะได้ครูประจำชั้นคนใหม่นะ แทนที่เด็กๆจะเสียใจแต่กลับดีใจซะอีก แถมยังช่วยกันวางแผนจะแกล้งครูประจำชั้นคนใหม่ให้หนำใจกันไปเลย ระหว่างนั้นผู้ปกครองก็เดินมาหยุดที่ตู้สัตว์เลี้ยง และคุยกันว่าเจ้ากิ้งก่าพวกนี้มีอายุยืนได้แค่เจ็ดสิบห้าปีเท่านั้นเอง แถมเจ้าพวกนี้มันก็แก่มากแล้วด้วยเจ้า Leo ก็เพิ่งจะรู้เป็นครั้งแรกว่าเผ่าพันธุ์ของกิ้งก่ามีอายุได้แค่เจ็ดสิบห้าปี พอมันได้ยินแบบนั้นน่ะทำให้ความทรงจำเก่าๆย้อนกลับเข้ามาในหัว ภาพในอดีตมันก็ย้อนกลับเข้ามาเรื่อยๆ จนมาถึงวันแรกที่มันน่ะได้มาอยู่ที่นี่ เจ้า Leo จำได้ว่ามันคือปี หนึ่งเก้าสี่เก้า แต่พอมาบวกลบคูณหารดูแล้ว ก็ไม่รู้ว่าตัวเองอายุเท่าไหร่แล้วนะสิ เพราะสมองไม่ค่อยจะดีอ่ะไม่ค่อยเก่งเรื่องคิดคำนวณอ่ะพูดตรงๆ เจ้า Leo เลยหาวิธีออกไปพบกับเพื่อนๆที่เป็นสัตว์เลี้ยงเหมือนกันด้านนอก โดยปีนไปเปิดสัญญาณเตือนไฟไหม้ทำให้เด็กๆรีบอุ้มกรงสัตว์ออกมาไว้ด้านนอกเพื่อความปลอดภัย ทีนี้ก็เข้าแผนของเจ้า Leo มันได้สอบถามเพื่อนๆที่เป็นสัตว์ด้วยกันว่าถ้าฉันน่ะลืมตาขึ้นมาดูโลกในปี หนึ่งเก้าสี่เก้า แล้วนี่ก็เป็นปี สองพั พันยี่สิบสาม แสดงว่าตอนนี้ฉันอายุเท่าไหร่แล้วงั้นหรอ พอเจ้าซินาบันที่เป็นกระต่ายช่วยบวกลบคูณหารก็จะได้ออกมาเป็นอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีแล้ว ที่เจ้า Leo ได้ลืมตาดูโลกใบนี้ โอ้โห เป็นกิ้งก่าที่อายุยืนกว่าคนอีกนะเนี่ยเมื่อเจ้า Leo รู้ว่าตัวเองตอนนี้อายุ เจ็ดสิบสี่ ปีทำให้มันรู้ว่าเหลือเวลาแค่หนึ่งปีมันก็จะตายแล้วหรอ เจ้าสควอตเทิลเลยแนะนำให้เพื่อนซีหัดออกกำลังกายซะบ้างนะ ร่างกายจะได้แข็งแรงมีชีวิตอยู่ต่อไปนานๆ เจ้า Leo ก็ถามแล้วจะให้ออกยังไงล่ะ อืม ถ้างั้นน่ะก็ลองกระพริบตาก็เหมาะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งจะหัดออกกำลังกายแบบนายดีนะ เจ้า Leo เลยลองทำดูหน่อยสิ โอ้โห กว่าจะกระพริบตาได้แต่ละทีอะถึงกับหน้ามืดกันเลย เจ้า Leo รู้ว่าอายุขนาดนี้แล้วอ่ะจะให้มาฝืนออกกำลังกายอ่ะมันก็บอแมนเด้ตอนนี้มันสายไปแล้วอ่ะชีวิตก็จะจบแล้วสินะ ทันใดนั้นเองครูประจำชั้นคนใหม่ที่จะมาทำหน้าที่แทนครูซาลินาดก็เดินเข้ามาในห้อง ซึ่งเธอมีชื่อว่ามาร์คิน เป็นครูสายโหดสายเฮี้ยวเลยแหละแค่เดินเข้ามาเด็กๆอ่ะก็เงียบกันหมดเลยนะ ครูซาลินาดบอกกับเด็กๆว่าครูมาร์คินอาจจะเป็นครูคนใหม่ของพวกเธอ เพราะว่าคุณหมอบอกให้ครูอ่ะควรพักได้แล้ว คนกำลังท้องกำลังไส้อยู่อ่ะให้พักผ่อนที่บ้านจะดีกว่าจ้าเด็กๆก็พากันทำหน้าเศร้าเลยทีนี้ ครูซาลินาดบอกกับเด็กๆว่าไม่ต้องกลัวการเปลี่ยนแปลงหรอกนะ เพราะการเปลี่ยนแปลงมันเป็นส่วนที่งดงามของชีวิต ซึ่งวันนี้ครูซาลินาดจะสอนร่วมกับครูมัดคินก่อนจะลาหยุดไปคลอดลูกครับยายครูแก่จอมเฮียวก็บอกให้เด็กๆนั่งนิ่งๆ แล้วถามว่าการตั้งใจเรียนต้องทำยังไง โลแกนก็ตอบว่านั่งนิ่งๆเงียบๆใช่ไหมคะ ครูซาลินาดก็บอกว่าถูกต้องเลยจ้า แล้วก็มอบหัวใจหนึ่งดวงให้เธอเป็นรางวัล และถ้าใครได้หัวใจจากการตอบคำถามได้หรือทำดีในห้องเรียน ก็จะมีสิทธิ์เอาหัวใจที่ครูมอบให้ไปแปะบนกระดานเพื่อสะสมเป็นคะแนนของตัวเอง และถ้าใครได้หัวใจเยอะที่สุด ก็จะได้รับรางวัลในตอนจบภาคเรียนครับแต่ว่าครูจอมเฮี้ยวอ่ะไม่เห็นด้วยกับวิธีนี้นะสิ จัดการเอาเครื่องดูดฝุ่นดูดหัวใจบนกระดานไปหมดเลย และบอกว่าอย่าไปขอร้องให้เด็กๆตั้งใจฟัง เพราะการตั้งใจฟังจะได้ความรู้อยู่แล้ว ไม่ใช่ไปได้ของรางวัลแบบนั้นซะหน่อย ผู้จบยายแก่มักคินน่ะก็เลยเชิญให้ครูซาลีนาดออกไปจากห้องได้แล้ว เดี๋ยวเด็กๆพวกนี้เธอจะเป็นคนดูแลให้เอง จากนั้นยายแก่มักคินน่ะก็บอกว่าวันนี้เป็นวันศุกร์จะให้นักเรียนหนึ่งคนน่ะต้องรับผิดชอบเอาสัตว์เลี้ยงกลับบ้าน แต่เจด้าบอกว่าที่ผ่านมาพวกเธอไม่เคยทำแบบนั้นเลยนะยายแก่บอกว่าในชั้นเรียนของฉันเนี่ยพวกเธอต้องรู้จักความรับผิดชอบด้วยการให้อาหารมันอย่างถูกต้องแล้วมันกลับมาอย่างสุขภาพแข็งแรงทีนี้มีใครอยากจะอาสาไปไหมเจ้า Leo ก็ลุ้นอยากให้มีใครสักคนน่ะช่วยยกมือทีเธอ มันเบื่อที่จะอยู่ในกรงแบบนี้จะแย่แล้ว เจ้าสควอตเทนก็บอกว่านายจำเวลาที่เราไปบ้านเด็กๆไม่ได้หรือไง ทั้งลืมให้อาหารบ้างลา ทั้งจับพวกเราไปทรมานบ้างลา ดูสิหางนายงอกมาใหม่กี่ครั้งแล้ว แถมเด็กพวกนั้นน่ะยังสักลายอะไรไว้บนดากฉันก็ไม่รู้เนี่ย เจ้า Leo บอกว่านี่แหละคือโอกาส ถ้าฉันน่ะได้ไปกับเด็กนี้สักคน พอเห็นหน้าต่างบ้านเปิดอยู่ฉันก็จะหนีไปด้วยความเร็วแสง แบบไม่มีใครตามจับได้แน่นอน และถ้าออกไปได้อะฉันจะไปดูเอเวอร์เกตให้เห็นกับตาตัวเองสักครั้ง เจ้าสควอตเทิลถามว่าสถานที่ที่เต็มไปด้วยสัตว์ป่าเถื่อนแบบนั้นน่ะนะรับรองได้ว่านายไปที่นั่นน่ะมีหวังไม่รอดแน่ๆระหว่างนั้นน่ะซัมเมอร์อาสาที่จะพาเจ้า Leo กลับบ้านด้วยก็ได้พอมันดูแบบนั้นน่ะก็ดีใจรีบเตรียมอาหารใส่กระเป๋าไปกินด้วยต่อมาซัมเมอร์ก็พาเจ้า Leo มาที่บ้านระหว่างทางจากโรงเรียนมาถึงบ้านน่ะเธอก็พูดไม่หยุดเลยแม้แต่นาทีเดียวครับหลังจากที่เธอเอาเจ้า Leo วางไว้ในห้องนอนเรียบร้อยแล้วเธอก็ลงไปช่วยงานพ่อกับแม่ข้างล่างเจ้า Leo มองเห็นหน้าต่างมันแง้มเปิดอยู่พอดีคราวนี้ก็ยืดเส้นยืดสายสักหน่อยเตรียมพร้อมจะออกไปผจญภัยสู่โลกกว้างพอทางสะดวกปุ๊บเจ้า Leo ก็รีบไปที่หน้าต่างทันทีโอ้โหเดินช้าขนาดนี้วันนี้มันจะถึงไหมเนี่ยผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเจ้า Leo ก็เดินมาได้น้อยเดียวผ่านไปอีกสองชั่วโมงอ่ะทำไมมันยังอยู่ที่เดิมมานั่นผ่านไปอีกสามชั่วโมงอ่ะเออทีนี้เริ่มเห็นแสงสว่างนอกหน้าต่างแล้วเว้ยเฮ้ยอีกนิดเดียวเท่านั้นอยู่ๆเจ้า Leo ดันไปตกใจสปริงเกอร์รดน้ำต้นไม้เฉยเลยแล้วก็หล่นตุ๊บลงมาด้านล่างมันก็ไม่ยอมแพ้นะลุกขึ้นมาปีนใหม่อีกรอบระหว่างนั้นซัมเมอร์ก็เดินเข้ามาในห้องพอดีและรู้ว่าเจ้า Leo หายไปทีนี้เธอก็โวยวายใหญ่เลยอ่ะหายไปไหนหายไปได้ยังไงเจ้า Leo ก็รีบหาทางหนีไปที่หน้าต่างแต่แล้วความฝันนะมันก็ต้องสลายหายไปเป็นไปตามที่เราเห็นเลยครับซัมเมอร์ก็สงสัยว่าเสียงใครพูดกันเจ้า Leo ก็บอกว่าฉันนี่แหละเมื่อเธอได้รู้ว่าเจ้าสัตว์ตัวนี้พูดได้ก็ตกใจตะโกนเรียกให้แม่มาดูเจ้ากิ้งก่าพูดได้เร็วๆเลยเจ้า Leo ก็กระโดดเข้ามาขอร้องเธอบอกว่าจะให้ใครรู้เรื่องนี้ไม่ได้นะถ้าใครรู้ว่าฉันพูดได้ต้องถูกส่งตัวไปให้นักวิทยาศาสตร์แน่ๆและมีเธอคนเดียวที่รู้ว่าฉันน่ะพูดได้ด้วยซัมเมอร์สงสัยว่าเราทำไมอยู่ๆถึงต้องมาคุยกับเธอด้วยล่ะก็ที่ฉันอยากคุยกับเธอเพราะเธอนิสัยดีไงซัมเมอร์ไดีแบบนั้นน่ะก็พูดขอบใจมากๆเลยนะเพราะเพื่อนที่โรงเรียนชมว่าเธอนิสัยดีเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเกรงใจที่ไม่อยากพูดตรงๆหรือเปล่าเพราะเวลาอยู่ในห้องเรียนน่ะก็ไม่มีใครอยากพูดกับเธอเลยสักคนเจ้า Leo ก็บอกว่าฉันน่ะเข้าใจแล้วฉันน่ะอยู่ในห้องนั้นมานานทำไมจะไม่เข้าใจล่ะซัมเมอร์ถามว่าที่นายพูดว่าเข้าใจเนี่ยเพราะอยากให้ฉันน่ะหยุดพูดใช่ไหมเพราะเธอดูออกว่าเพื่อนในห้องอ่ะคิดว่าเธอพูดมากเกินไปพูดไม่รู้จักหยุดสักทีเจ้า Leo บอกว่าฉันน่ะเข้าใจว่าบางคนเวลาได้พูดระบายออกมาจะทำให้รู้สึกดีขึ้นได้แต่ว่าถ้าเธอปล่อยให้เพื่อนๆได้พูดเรื่องของพวกเขาบ้างเดี๋ยวเพื่อนๆก็อยากจะอยู่ใกล้เธอเองนั่นแหละซัมเมอร์เลยพูดขอบคุณที่ให้คำแนะนำเธอได้ดีมากๆเลยเจ้า Leo ก็บอกว่าห้ามไปบอกใครเรื่องที่ฉันพูดได้เด็ดขาดเลยนะไม่งั้นเราทั้งสองอาจจะไม่ได้คุยกันอีกพอถึงวันจันทร์ซัมเมอร์ก็เอาเจ้า Leo กลับมาไว้ในกรงตามเดิมเจ้าสควอตเทิลก็แซวถามว่าเป็นไงไปเปิดโลกกว้างมาสนุกดีไหมล่ะจากนั้นยายแก่จอมเฮียวก็บอกให้เด็กๆเนี่ยเอาโน้ตบุ๊กไปเก็บเดี๋ยวนี้และจะใช้หนังสือตำราเรียนโบราณเท่านั้นเสร็จแล้วก็แจกหนังสือให้เด็กๆคนละเล่มโอ้โห อ่านจบบักกูว่าได้เป็นด็อกเตอร์เลยมั้งเนี่ยเริ่มใหญ่ซะขนาดนี้ พอเลิกเรียนเด็กๆก็บ่นว่าทำไมต้องแบกหนังสือหนักๆแบบนี้กลับบ้านด้วยนะแถมยังสั่งงานพวกเธอตั้งเยอะซัมเมอร์ก็บ่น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 ไม่หยุดเลยแบบนี้มันแย่มากๆอยู่ๆเธอก็ฉุดคิดขึ้นมาได้ว่า Leo เคยบอกไว้ว่าต้องแบ่งให้เพื่อนพูดบ้างเธอก็เลยถามเพื่อนว่าเรื่องนี้เราควรจะทำยังไงกันดีเจด้าบอกว่าเธอจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องพ่อกับแม่เพราะพ่อเธอเส้นใหญ่มากแจกครีมทาสิวครูไปตั้งหลายคนเลยยังไงครูก็ต้องฟังพ่อของเธอบ้างแหละในวันต่อมาวันนี้เป็นวันศุกร์อีกแล้วยายครูแก่มาคินจอมเฮี้ยวถามว่าวันนี้นะใครจะมีระเบียบวินัยพอที่จะเอาสัตว์กลับไปเลี้ยงที่บ้านได้ซัมเมอร์ก็เลยยกมือบอกว่าอยากจะเอาเจ้า Leo กลับไปเลี้ยงที่บ้านอีกค่ะแต่ยายแก่มาคินบอกว่าเอากลับไปสองรอบไม่ได้ต้องเปลี่ยนให้คนอื่นเอาไปเลี้ยงด้วยระหว่างนั้นอีไลยกมือบอกว่าผมมาเจ้าเจ้ากิ้งก่าไปเลี้ยงเองครับซึ่งอีไลจะคอยมีหุ่นยนต์โดรนคอยดูแลอยู่ไม่ห่างไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็จะมีเจ้าโดรนคอยช่วยอยู่เสมอเลยพอถึงวันเสาร์เซนก็มาเล่นต่อเลโก้ที่บ้านของอีไลด้วยกันแต่ดูเหมือนว่าเขาอาจจะไม่มีความสุขเพราะขนมที่ชอบก็กินไม่ได้โดนในเจ้าโดรนแย่งไปทำลายทิ้งซะงั้นแถมพ่อกับแม่ยังให้อีไลใส่ชุดป้องกันเชื้อโรคจากกิ้งการะหว่างที่เอาเจ้า Leo มาเลี้ยงที่บ้านอีกด้วยเท่านั้นน่ะยังไม่พอยังมีเครื่องฟอกอากาศเลยสเปรย์ฆ่าเชื้อเอ่ยสารพัดวิธีป้องกันเชื้อโรคเยอะแยะไปหมดจนทำให้เซนที่มาเล่นด้วยรู้สึกอึดอัดมากๆเขาก็เลยส่งข้อความไปบอกให้แม่มารับกลับด่วนเลยส่วนตอนนี้เจ้า Leo หาทางหนีทีไล่ไปแล้วพอทางสะดวกปุ๊บมันก็ค่อยๆแอบออกมาจากกล่องรีบเดินไปที่หน้าต่างทันทีแต่กว่าจะไปถึงอ่ะก็ตามที่เราเห็นเลยครับทั้งโดนดูดโดนดึงเฮ้อนี่มันกิ้งซิล่าชัดๆอีกนิดเดียวอ่ะเจ้า Leo กำลังจะไปถึงหน้าต่างอยู่แล้วแต่หางดันไปติดในเครื่องดูดฝุ่นซะงั้นงานนี้เลยทำให้เจ้า Leo หางขาดไปเลยครับระหว่างนั้นเจ้าจุ๊บเหม่งก็มายืนมองไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรืออยากสมน้ำหน้าดีอีอีเจ้า Leo ก็ถามว่ามองไหมอ่ะเดี๋ยวหางฉันก็งอกออกมาเหมือนเดิมไม่ดูตัวเองอ่ะแต่งตัวอะไรก็ไม่รู้ว่าเหมือนก้อนขี้ชะมัดเหลืองอ่อยมาเลยทันใดนั้นเองอีไลก็เดินลงมาพอดีและได้ยินเสียงที่เจ้า Leo คุยกับเจ้าจุ๊บเหม่งเขาก็เลยตกใจเจ้าเรื่องนี้ไปฟ้องแม่แต่เจ้า Leo เข้ามาห้ามบอกว่าอย่าพูดเรื่องนี้เด็ดขาดเลยนะอีไลก็เลยยอมไม่เอาเรื่องนี้ไปฟ้องแม่และถามว่าทำไมนายถึงพูดได้ล่ะเจ้า Leo ก็ใช้สูตรเดิมเป๊ะบอกว่าฉันน่ะพูดได้แค่กับนายคนเดียวเท่านั้นเพราะนายมีความพิเศษยังไงล่ะและห้ามไปบอกให้เจ้าโดรนตัวนี้ด้วยอีไลบอกว่าเขาไม่บอกอยู่แล้วดูที่มันทำกับถุงขนมวันนี้สิเขาก็เลยรู้สึกไม่อยากมีเจ้าโดรนตัวนี้ในชีวิตอีกแล้วด้วยเจ้า Leo เลยแนะนำให้เขียนจดหมายว่าทำไมถึงอยากทิ้งเจ้าโดรนวิธีนี้จะทำให้มันไม่ต้องเสียใจด้วยซึ่งความในใจของอีไลคือการมีเจ้าโดรนคอยตามดูแลแบบนี้ทำให้เขาปลอดภัยก็จริงแต่ชีวิตในการได้ไปเล่นกับเพื่อนๆของเขาก็เริ่มหายไปมากขึ้นทุกที แต่เขาก็รู้สึกว่าสิ่งที่เจ้าโดนทำลงไปอ่ะไม่ใช่สิ่งไม่ดีนะแต่เป็นหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบแต่บางทีเขาก็รู้สึกว่ามันอ่ะมากเกินไปขนาดเข้าห้องน้ำอ่ะก็ยังตามไปเช็ดขี้ให้ด้วยอะไรจะขนาดนั้นในเช้าวันต่อมาเจ้าโดนได้อ่านจดหมายที่อีไลฝากไว้ให้ทำให้มันอ่ะรู้สึกเสียใจมากๆคิดว่าเจ้านายคงไม่ต้องการมันอีกแล้วก็เลยเอาตัวเองอ่ะไปทิ้งถังขยะซะเลยเจ้า Leo เห็นแบบนั้นก็บอกให้อีไลอ่ะต้องใจแข็งหน่อยนะที่เจ้านั่นทำไปอ่ะเพราะอยากให้นายสงสารแค่นั้นแหละแต่อีไลบอกว่าไม่มีใครอ่ะรักฉันได้เท่าเจ้าโดนอีกแล้วนะจากนั้นเจ้า Leo เลยชวนให้อีไลออกไปเล่นข้างนอกด้วยกันไปทำอะไรใหม่ๆที่ยังไม่เคยลองทำดูบ้างจะได้รู้ว่าชีวิตที่ไม่มีคนมาคอยดูแลจู้จี้จุกจิกมันมีความสุขขนาดไหนเจ้าโดนเห็นอีไลออกไปเล่นซนข้างนอกบ้านอันตรายแบบนั้นก็ไม่ได้เข้าไปห้ามอีกแล้วปล่อยให้เขาได้เล่นสนุกอย่างเต็มที่พอถึงวันจันทร์อีไลก็เอาเจ้า Leo กลับมาไว้ในกรงตามเดิมครับซึ่งวันนี้พ่อกับแม่ของเจด้ามาโวยวายให้เปลี่ยนครูประจำชั้นห้องลูกสาวของเขาได้ไหมและบอกกับผู้อำนวยการว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยลูกสาวของเขาก็จะไปเรียนที่โรงเรียนมัธยมปลายดีๆมหาลัยดังๆแล้วก็ทำงานเพราะเขาวางแผนไว้ให้ลูกสาวหมดแล้วแถมทุกอย่างในโรงเรียนนี้ก็เป็นสิ่งของที่เขาบริจาคให้เกือบทั้งหมดเลยเขาก็เลยสั่งให้ผู้อำนวยการหาคนมาสอนแทนยายมนุษย์ป้าคนนี้ให้ได้ไม่งั้นน่ะเขาไม่ยอมพอถึงเวลาช่วงสอบเก็บคะแนนหมดเวลาทำข้อสอบแล้วยายแก่จอมเฮียวก็สั่งให้เด็กๆทุกคนวางดินสอได้แต่ยกเว้นเจด้าที่ยังทำข้อสอบต่อได้อีกสองนาทีเพราะเป็นลูกเทวดาเด็กๆทุกคนได้ยินแบบนั้นน่ะก็รู้สึกว่ามันน่ะไม่ยุติธรรมเลยนะยายแก่ก็บอกให้เงียบๆและวันนี้ต้องมีใครคนนึงเอาสัตว์เลี้ยงกลับบ้านด้วยอีไลก็รีบยกมือบอกว่าผมอยากเอาเจ้า Leo กลับบ้านอีกครับส่วนซัมเมอร์ก็อยากเอาไปเหมือนกันเพราะให้เหตุผลว่าเจ้า Leo อ่ะมันเจ๋งดีแต่ไม่ได้บอกใครนะว่ามันอ่ะพูดได้เจด้าขี้เกียจฟังเพื่อนทะเลาะกันน่ะก็เลยอาสาจะเอาเจ้า Leo กลับบ้านเองค่ะเมื่อกลับมาถึงบ้านเจด้าก็รู้สึกน้อยใจที่ไม่มีใครสนใจงานปาร์ตี้วันเกิดของเธอที่กำลังจะจัดขึ้นเลยเจ้า Leo ได้แบบนั้นน่ะก็เลยบอกว่าอย่าไปคิดมากเลยนะทำให้เจด้ารู้ว่าเจ้ากิ้งก่าตัวนี้มันพูดได้เธอเลยตะโกนบอกทุกคนในบ้านแต่ก็ไม่มีใครได้ยินนะสิเจ้า Leo ก็เข้าแผนเดิมบอกว่าที่ฉันพูดได้อะเพราะว่าเธอเป็นคนพิเศษและเรื่องนี้จะต้องรู้กันแค่สองคนเท่านั้นเจด้าระบายความในใจให้เจ้า Leo ฟังว่าเด็กคนอื่นไม่รู้ว่าเธอต้องเจอแรงกดดันแค่ไหนเพราะครอบครัวของเธอเลิศหรูอลังการเลยต้องพยายามหนักกว่าคนอื่นอีกอย่างเธอก็ต้องได้เรียนที่เลิศๆคบแต่คนเลิศๆและมีแต่ปาร์ตี้เลิศๆเป็นของตัวเองนายไม่มีทางรู้หรอกนะว่าความเลิศอะมันเป็นยังไงเจ้า Leo บอกว่าเธอเลิศก็จริงแต่ไม่ได้เลิศเวอร์ขนาดนั้นนะเราก็ต่างเป็นคนเหมือนกันเมื่อเจด้าได้ฟังแบบนั้นแล้วทำให้เธอคิดขึ้นมาได้ว่า สิบเอ็ด ปีที่เธอทนแรงกดดันจากที่บ้านและมีเพื่อนร่วมชั้นที่ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยทุกคนน่ะก็ต่างเป็นคนธรรมดาเหมือนกันที่ผ่านมามันก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่เลยนะพอถึงวันเกิดเจด้าก็เลยชวนเพื่อนทุกคนในห้องให้มาปาร์ตี้วันเกิดของเธอด้วยกันเพื่อนๆก็ไม่เคยมางานเลิศหรูอลังการขนาดนี้ก็ยืนนิ่งๆอ่ะไม่กล้าเล่นสนุกกันนะสิเจด้าเดินมาขอบคุณและดีใจมากๆที่เพื่อนๆอ่ะมางานวันเกิดของเธอและหาอะไรส สนุกทำด้วยกัน เจ้า Leo เลยเสนอว่าให้เด็กๆเนี่ยช่วยกันปล่อยสัตว์ที่โดนจับมาแต่งแฟนซีอยู่ในกรงออกมาให้หมด เพราะสัตว์พวกนั้นไม่ได้ชอบการถูกจับมาขังหรอกนะ เด็กๆก็เลยไปสลับวงจรกระแสไฟฟ้าทำให้กรงที่ขังพวกสัตว์ไว้ถูกเปิดออก ทีนี้ปาร์ตี้ก็มันสิครับ วิ่งวุ่นกันทั่วงานเลย ข้าวของก็พังเละเทะไปหมด เจ้า Leo รู้ว่าโอกาสนี้แหละที่มันจะหนีออกไปจากที่นี่ได้ ก็เลยรีบตรงไปที่ประตูทางออก ทันใดนั้นเองพวกเด็กๆก็ตะโกนตามหาเจ้า Leo ใหญ่เลย หายไปอยู่ตรงไหนอะใครก็ได้ช่วยตามหาทีเจ้า Leo ดิ้นแบบนั้นน่ะทำให้มันตัดสินใจที่จะไม่หนีไปไหนอีกแล้ว และกลับมาหาพวกเด็กๆครับ หลังจากนั้นทุกวันศุกร์เด็กๆก็จะเอาเจ้า Leo กลับไปเลี้ยงที่บ้าน จนตอนนี้ใกล้จะครบทุกคนแล้ว พอถึงเวลาเลิกเรียนเด็กๆก็จะเอาอาหารดีๆมาให้เจ้า Leo กินทำให้เจ้าสคอเทิลน่ะเริ่มรู้สึกอิจฉาครับ มันก็เลยถามว่านายไปคุยกับพวกเด็กๆมาสินะ เด็กๆอ่ะถึงได้ติดนายกันหมดแบบนี้ เจ้า Leo ก็บอกว่าแค่คุยนิดๆหน่อยๆเองอย่าไปซีเรียส อีกอย่างเด็กพวกนี้จะได้ประโยชน์จากความรอบรู้ของฉันก่อนที่ฉันจะตายไปก่อนด้วย เรียกง่ายๆว่ามันคือการแบ่งปันความรู้ที่ฉันสะสมมา เจ็ดสิบสี่ ปี เพื่อแก้ปัญหาให้พวกเด็กๆจะดีกว่านะ เจ้า Leo เล่าให้ฟังต่อว่า มีเด็กที่ชื่อทีเจมีปัญหาเพราะมีขนหนึ่งเส้นมาเกิดที่หลังก็เลยไม่รู้จะไปบอกใครดี เจ้า Leo ก็เลยแนะนำไปว่านายกำลังโตขึ้น ขนแค่นี้ไม่มีปัญหากับร่างกายหรอกนะ แต่ทีเจบอกว่าพ่อของเขาอ่ะก็มีขนขึ้นเต็มตัวไปหมดเลย แต่ไม่รู้ว่าทำไมเขาอ่ะถึงมีแค่เส้นเดียวนะสิ เจ้า Leo ก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอก นายแค่ทำตัวน่ารักนิสัยดีแค่นี้ก็ไม่มีปัญหาแล้ว ส่วนเด็กอีกคนชื่อโคร มีปัญหาไม่กล้าชวนเพื่อนมานอนที่บ้าน เพราะเสียงจริงๆของเขาเหมือนเด็กอนุบาล มันดูมุ้งมิ้งดูตลกอ่ะก็เลยจะให้คนอื่นรู้ไม่ได้ เจ้า Leo ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการบอกว่าเสียงของเขาอ่ะเหมือนกับนักร้องชื่อดัง The Weeknd เลยนะ อาทิตย์ต่อมาโคก็เลยเอาเพลงของ The Weeknd มาร้องในงานฤดูหนาวที่โรงเรียนทำให้สาวๆหลงใหลในเสียงของเขามากๆ ส่วนเจ้าพวกเด็กอนุบาลน่ะหรอ เฮ้อนึกว่าพวกผีซอมบี้แม่งขี้ดื้อขี้มึนกันสุดๆเลย ส่วนเด็กอีกคนชื่อเมียที่ได้รู้ว่าเจ้า Leo อ่ะพูดได้ เธอเลยสงสัยว่าทำไมอ่ะถึงคุยกับเธอแค่คนเดียวด้วยล่ะ เจ้า Leo ก็เข้าแผนเดิมบอกว่าเธอนิสัยดีแถมเรียนเก่ง และตอบคำถามถูกทุกข้อเลยด้วย เมียบอกว่าเธอชอบเรียนมากๆอยู่แล้ว แต่พี่กับน้องชอบคิดว่าเธอเป็นคนแปลกๆ และเธอก็คิดว่าเจ้า Leo ก็เหมือนกับคุณตาของเธอเลย เพราะแต่ก่อนคุณตาของเธอก็ชอบคุยเรื่องวิทยาศาสตร์กับเธอมากๆ ชอบถามคำถามเธอบ่อยๆ ถึงคุณตาจะรู้คำตอบอยู่แล้วก็ตาม Leo สงสัยว่าคุณตาเธอก็ดูเป็นคนน่ารักดีนะ แล้วทำไมเธอต้องร้องไห้ด้วยล่ะ ก็เพราะคุณตาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันไง Leo เลยบอกให้เธอมานอนเถอะนะ เดี๋ยวฉันน่ะจะร้องเพลงกล่อมเธอให้นอนหลับเอง จากนั้นเจ้า Leo ก็ใช้เนื้อเพลงสอนเธอว่าในชีวิตนี้ทุกคนน่ะต้องเจอปัญหากันทั้งนั้น แต่การที่จะแก้ไขได้คือทำชีวิตที่มีอยู่วันนี้ให้ดีก็พอแล้ว ในวันต่อมาถึงคิวแอนโทนีที่เป็นไอเด็กหัวโจกของห้อง แต่วันนี้มีเจ้าสควอตเทิลติดไปด้วยครับ เจ้า Leo คิดว่างานนี้ตุยเย่แน่นอนเลย เพราะไอเด็กนี่มันโหดสุดๆ เจ้าสควอตเทิลบอกว่าไม่ต้องห่วง เดี๋ยวงานนี้ฉันลุยเอง เด็กนั่นน่ะทำร้ายฉันยากกว่าเพราะว่าฉันน่ะมีกระดองไง เจ้า Leo ถามว่าเราเรื่องการให้คำแนะนำเด็กล่ะโอ้โหเรื่องนั้นน่ะฉันก็เก่งเหมือนกันนายรอดูได้เลยเพื่อนระหว่างที่เด็กหัวโจกกำลังนั่งเล่นเกมอยู่เนี่ยเจ้าสคอเทนก็ตะโกนเรียกบอกว่าฉันน่ะอยู่ทางนี้ไอเด็กหัวโจกก็ตกอกตกใจอ่ะเต่าตัวนี้มันพูดได้ไงวะก็เลยจะเรียกยายให้ขึ้นมาช่วยเจ้าสคอเทนน่ะก็บอกว่าหุบปากเลยนะห้ามตะโกนเรียกใครเด็ดขาดเลยและฉันน่ะจะแก้ปัญหาชีวิตนายให้เองระบายมันออกมาได้เลยนะไอเด็กหัวโจกก็รู้สึกน้อยใจที่ตัวเองอ่ะเกิดมาโง่ไม่ฉลาดเหมือนเพื่อนคนอื่นๆขนาดตอนเป็นเด็กอ่ะก็ยังไม่รู้เลยว่าเกิดมาได้ยังไงเจ้าสคอเทนบอกว่าเรื่องแค่นี้เองอ่ะสบายมากขั้นแรกพ่อนายก็จะขึ้นขี่ที่หลังแม่นายตอนที่กำลังว่ายน้ำอยู่แล้วก็จูจีกันยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยแล้วแม่นายก็จะขึ้นมาบนบกเพื่อมาทำรังและวางไข่ไว้ในทรายที่เหลือก็รอเวลาคลอดนายออกมาแค่นั้นแหละไอเด็กหัวโจกก็ถามนายบอกว่าแม่ฉันน่ะวางไข่ในทรายงั้นหรอใช่แล้วใช่แล้วปลาจะได้ไม่มากินนายไงงานนี้เจ้าสคอเทิร์นน่ะเลยถูกจับไปลงโทษด้านนอกซะเลยเจ้า Leo ก็เลยต้องไปช่วยเอาเข้ามาครับจากนั้นเจ้า Leo ก็เข้ามาคุยกับไอเด็กหัวโจกบอกว่าจงมีความสุขกับการไม่รู้อะไรเลยจงสนุกกับการเป็นเด็กและนายก็ยังเป็นเด็กดีอีกด้วยไอเด็กหัวโจกถามว่าเรานายคิดถึงการเป็นเด็กบ้างไหมเจ้า Leo บอกว่าตอนนี้ฉันแค่ดีใจกับการได้มีชีวิตอยู่แค่นี้ก็มีความสุขที่สุดแล้วหลังจากนั้นเด็กๆทุกคนน่ะก็ได้เอาเจ้า Leo กลับไปเลี้ยงกันครบทุกคนต่อไปยายแก่จอมเฮี้ยวจะให้เอาเจ้าเต่าสคอเทนกลับไปเลี้ยงบ้างแต่เด็กๆไม่ชอบบอกว่าอยากจะเลี้ยงเจ้า Leo ตัวเดียวเท่านั้นยายแก่เลยบอกว่าถ้างั้นน่ะถ้าพวกเธออยากเอาเจ้ากิ้งก่านั่นกลับไปเลี้ยงก็ต้องเอาชนะการแข่งขันทักษะวิชาการให้ได้เด็กๆได้ยินแบบนั้นน่ะก็ดีใจพวกเราอาจจะพยายามกันให้เต็มที่เลยต่อมาเด็กๆก็จะเอาโทรศัพท์หนึ่งเครื่องมาฝากไว้กับเจ้า Leo เพื่อเป็นเพื่อนคุยปรึกษาปัญหากันในเวลากลางคืนครับทำให้เจ้าสควอตเทิร์นน่ะเริ่มไม่พอใจเป็นอย่างมากเสียงคุยกันน่ะมันรบกวนเวลานอนของมันจริงๆแถมยังไม่มีเด็กคนไหนอยากจะรับมันไปเลี้ยงเลยสักคนเจ้าสควอตเทิร์นเลยอัดคลิปวิดีโอส่งให้เด็กๆทุกคนดูว่าเจ้า Leo เนี่ยไม่ได้คุยกับพวกเธอแค่คนเดียวพอเด็กๆรู้แบบนั้นน่ะก็ทำให้โมโหกันมากๆที่เจ้า Leo บอกว่าจะคุยกับเฉพาะคนพิเศษเท่านั้นแต่ไงเอาไปคุยกับทุกคนเลยเจ้า Leo ก็ได้แต่ขอโทษบอกว่าพวกเธอเป็นคนพิเศษจริงๆนะฉันน่ะแค่อยากเห็นพวกเธอทุกคนเข้ากันได้ดีและไปได้สวยในเรื่องการเรียนเท่านั้นเองเด็กๆคิดว่าการมีเจ้า Leo ไว้คอยปรึกษาปัญหามันก็ดีจริงๆเพราะยายครูมันคิดน่ะใจร้ายมากการที่พวกเธอได้คุยกับเจ้า Leo ก็ทำให้สบายใจขึ้นเยอะระหว่างนั้นยายแก่จอมเฮี้ยวก็รู้ว่าเจ้ากิ้งก่ามันพูดได้และรู้ว่าเด็กๆในห้องอ่ะไม่ชอบเธอซะแล้วก็เลยยืนแอบฟังอยู่ด้านนอกครับพอเด็กๆกลับไปกันหมดทุกคนยายแก่จอมเฮี้ยวเลยพาเจ้า Leo กลับบ้านด้วยบอกว่านายกับฉันมีเรื่องที่ต้องคุยกันเจ้า Leo ก็ถามว่าการที่มันไปโกหกเด็กๆแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเธอด้วยก็นายไปคุยกับลูกศิษย์ของฉันลับหลังแล้วก็แอบไปให้คำแนะนำไง จากนั้นยายแก่จอมเฮียวก็เล่าให้ฟังว่าที่ผ่านมาเธอเป็นได้แค่ครูที่จะมาสอนแทนเท่านั้นไม่เคยได้เป็นครูอย่างเต็มตัวไม่เคยได้รับความเคารพเจ้า Leo บอกว่าถึงจะเป็นแค่ครูสอนแทนแต่ด้วยเวลาเล็กน้อยที่เธอมีเนี่ยควรพยายามสร้างความสุขให้กับเด็กๆนะเมื่อยายแก่จอมเฮียวได้ฟังแล้วก็คิดขึ้นมาได้และชวนให้เจ้า Leo ไปงานแข่งขันทักษะวิชาการด้วยกันแต่เจ้า Leo ก็ไม่อยากจะไปเพราะรู้ว่าเด็กๆก็ยังโกรธมันอยู่เลยฝากให้ครูมันคิดน่ะทำให้เด็กๆเอาที่หนึ่งกลับมาให้ได้นะยายแก่จอมเฮียวบอกว่าฉันอาจจะพานายไปด้วยอยู่ดีเพราะหลังจากที่เด็กๆชนะแล้วเนี่ยเธอจะทำให้เด็กๆรู้ว่าอยากขอบคุณทุกอย่างที่นายทำให้พวกเธอไงในวันต่อมาเด็กๆก็มาแข่งขันทักษะวิชาการทุกคนก็ต่างทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดพอถึงเวลาประกาศผลการแข่งขันห้องประถม ห้าซี ก็สามารถเอาชนะไปได้สำเร็จและจะได้ไปเที่ยวที่เมจิกแลนด์พาร์คด้วยครับทำให้ยายแก่จอมเฮียวได้รับคำชมมากมายจากผู้ปกครองและผู้อำนวยการแถมเธอยังได้เป็นครูดีเด่นแห่งปีและมีสิทธิ์ที่จะได้เป็นครูสอนของที่นี่ต่อไปอีกด้วยเจ้า Leo ที่แอบอยู่ในกระเป๋าของยายแก่จอมเฮียวได้ยินเสียงเด็กๆดีใจก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างเด็กๆชนะการแข่งขันไหมแต่ยายแก่เอามือปิดปากเจ้า Leo บอกว่าไม่ให้ส่งเสียงดังมาครับจากนั้นยายแก่จอมเฮียวก็ขับรถพาเจ้า Leo มาปล่อยที่เอเวอร์เกตพาร์คที่เป็นสวนสัตว์เปิดนั่นเองเจ้า Leo ถามว่าพวกเด็กๆล่ะแล้วทำไมต้องจับฉันมาปล่อยไว้ที่นี่ด้วยยายแก่ก็บอกว่าพวกเด็กๆน่ะแพ้การแข่งขันแล้วก็โทษนายและจากนี้ไปนายจะไม่มีโอกาสได้เจอกับเด็กๆอีกต่อไปแล้วพูดจบยายแก่ก็ขับรถออกไปเลยเจ้า Leo ก็ไม่เคยออกมาใช้ชีวิตในโลกกว้างแบบนี้ถึงจะเป็นความฝันที่อยากมาเอเวอร์เกตสักครั้งก็เถอะแต่พอมาถึงจริงๆแล้วอ่ะมันก็น่ากลัวชะมัดเลยในวันต่อมาเด็กๆมาที่ห้องเรียนก็รู้ว่าเจ้า Leo หนีไปแล้วและเขียนโน้ตทิ้งไว้ว่าปีนี้ฉันสนุกมากๆที่ได้อยู่กับพวกเธอแต่ฉันน่ะอยากออกไปเห็นโลกกว้างและรู้สึกผิดที่หักหลังความไว้ใจของพวกเธอหวังว่าพวกเธอจะช่วยปกปิดว่าพวกเราอ่ะไม่เคยคุยกันนะซึ่งความจริงแล้วว่ายายแก่จอมเฮี้ยวเป็นคนเขียนขึ้นมาเองทั้งนั้นเด็กๆก็รู้สึกเสียใจที่ยังไม่ได้ขอบคุณเจ้า Leo เลยยายแก่ก็บอกว่านี่แหละชีวิตยิ่งเราแก่ขึ้นชีวิตมันก็ยิ่งยากขึ้นเขาถึงเรียกว่าการเติบโตไงในวันต่อมาเด็กๆก็เดินทางไปทัศนศึกษาที่เมจิกแลนด์พาร์คครับแต่ดูเหมือนว่าเด็กๆจะไม่มีความสุขเอาซะเลยเอาแต่นั่งคิดถึงเจ้า Leo และคิดว่ามันอาจจะเป็นยังไงบ้างนะก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละเฮ้อตั้งแต่เห็นพวกจระเข้เมื่อคืนน่ะถึงกับยืนขาตายไปไหนไม่ถูกกันเลยเพื่อนๆในสวนสัตว์ก็เลยมาปลุกบอกให้ตั้งสติหน่อยสิตัวอื่นๆน่ะเขาตกใจนายกันหมดแล้วเนี่ยส่วนตอนนี้เจ้าสควอเทอร์น่ะส่งข้อความบอกให้เจ้าโดนมาหามันที่นี่ด่วนเลยและสั่งให้ตามพวกเด็กๆไปดูนี้จากนั้นสควอเทนก็ได้บอกความจริงกับเด็กๆทุกคนว่ายายแก่จอมเฮี้ยวเป็นคนลักพาตัว Leo ไปปล่อยไว้ที่ไหนสักแห่งพอเด็กๆรู้แบบนั้นน่ะก็เลยโมโห บังคับให้ยายแก่บอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะว่าเอา Leo ไปปล่อยไว้ที่ไหนยายแก่จอมเฮี้ยวก็ยอมรับผิดบอกว่าเป็นฝีมือของเธอเองที่จับเจ้า Leo แล้วไปปล่อยไว้ที่เอเวอร์เกรดที่เธอทำไปก็เพราะอยากได้ความดีความชอบจากทุกคนและคิดว่ามันอาจจะทำให้เธอมีความสุขส่วนตอนนี้เจ้า Leo กำลังหัดใช้ชีวิตในที่แห่งใหม่จะกินน้ำก็ไม่กล้ากินอ่ะเพราะดูแล้วมันสกปรกจะกินแมลงก็ไม่กล้ากินน้ำแม่งก็บินเร็วเกินระหว่างนั้นเจ้าพวกสัตว์ที่เจ้า Leo เคยช่วยปล่อยมาจากงานวันเกิดของเจด้าก็จำได้ว่านั่นอ่ะมันลูกพี่ที่ช่วยพวกเราออกมานี่ว่าพวกสัตว์ในนั้นน่ะก็เลยเลี้ยงดูเจ้า Leo เป็นอย่างดีเหมือนกับเป็นราชาเลยทีนี้อาหารก็ไม่ต้องหาเองแล้วมีลูกน้องจัดการให้เรียบร้อยกลับมาที่พวกเด็กๆกันบ้างตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงเมจิกแลนด์พาร์คแล้วครับพอได้จังหวะที่เผลอปุ๊บพวกเด็กๆก็รีบวิ่งกลับมาที่รถบัสและขโมยรถขี่มาที่เอเวอร์เกรดทันทีส่วนตอนนี้เจ้า Leo ได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยกิ้งก่าที่อยู่เอเวอร์เกรดมีอายุยืนกันทั้งนั้นเลยบางตัวเก้าสิบปีบางตัวหนึ่งร้อยสิบปีไม่ได้มีอายุขัยเจ็ดสิบห้าปีตามที่เขาได้ยินมาเลยสักนิดยกเว้นจะโดนไอ้เข้เอาไปกินซะก่อนทำให้เจ้า Leo ดีใจมากๆที่จะได้กลับไปหาพวกเด็กๆแต่จะกลับไปยังไงล่ะทีนี้โน่นไงอ่ะแม่งนอนรอกันเป็นฝูงเลยทันใดนั่นเองไอ้พวกจระเข้ได้ยินเสียงดังอ่ะพวกมันก็เลยตื่นขึ้นมาทีนี้ไอ้พวกลูกน้องทั้งหลายจะอยู่ทำไมล่ะสลายโตกันเถอะพวกเราอ้าวเฮ้ยทิ้งให้ลูกพี่อยู่คนเดียวเฉยเลยระหว่างนั้นพวกเด็กๆก็ซิ่งรถมาช่วยเจ้า Leo จากพวกจระเข้ได้ทันเวลาพอดีเป๊ะแต่มีจระเข้ตัวหนึ่งที่มันหิวมากๆพุ่งเข้ามาจะกัดพวกเด็กๆแต่ก็โดนซัมเมอร์บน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 จนมานอนหลับแล้วที่เหลือก็ให้เจ้าโดรนช่วยจัดการส่งมันไปนอกโลกซะเลยพวกเด็กๆก็ดีใจกันมากๆนะที่ได้รู้ว่าเจ้า Leo ยังปลอดภัยดีและขอโทษที่พวกเราอ่ะโมโหนายมากเกินไปถ้าไม่มีนายพวกเราคงไม่ชนะการแข่งขันและขอบคุณที่สอนเรื่องดีๆให้กับพวกเราด้วยนะเจ้า Leo ก็ซึ้งใจมากๆเหมือนกันที่ได้เจอพวกเด็กๆอีกครั้งถึงกับน้ำตาไหลออกมากันเลยครับจากนั้นเจ้าสควอเทิลน่ะก็เข้ามาขอโทษเพื่อนซีที่ทำไปเพราะรู้สึกอิจฉานายเท่านั้นเองและท้ายที่สุดเจ้า Leo ก็ได้กลับมาที่ห้องเรียนอีกครั้งส่วนพวกเด็กๆก็เรียนจบชั้นประถมศึกษาแล้วเช่นกันเด็กๆก็เข้ามาถามเจ้า Leo ว่าต่อไปพวกเราอาจจะเรียนจบได้ไงถ้าไม่มีนายเจ้า Leo ก็เลยบอกว่าไม่ใช่เพราะฉันหรอกนะแต่เป็นเพราะพวกเธอต่างหากที่ไว้ใจจะเล่าปัญหาของตัวเองให้ฟังเพราะงั้นต่อไปพวกเธออย่าเอาแต่เก็บปัญหาของตัวเองไว้ในใจต้องตามหา Leo ของพวกเธอเพื่อเล่าให้ฟังเขาอาจจะเป็นครูเป็นพ่อแม่หรือเป็นเพื่อนก็ได้ฉันเชื่อว่าพวกเขาต้องทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นได้อย่างแน่นอนจบกันไปแล้วนะครับเป็นไงกันบ้างถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อด้วยนะครับ